ใจเย็นๆนิดนึงนะครับในขณะนี้ครับ ท่านผู้ว่าราชการจะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับท่านปฐมสาธิตานนท์นะครับ ลงมาทางด้านล่างแล้วเพราะนั้นผมขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญท่าน นายกวิชัยอนันตเมฆครับ ขอเรียนเชิญท่านรองในการ กล่าวรายงานพิธีเปิดในช่วงนี้เลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาท่านนะครับ ในการแรกนี้ครับขอเชิญครับท่านวิชัยอนันตเมฆนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบล
ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายวิชัยอนันตเมฆประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร สอง เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและหลีกเลี่ยงทางจุดหมายเส้นชัยณเกาะพิทักษ์ สำหรับกิจกรรมวิ่ง แข่งขันแหวกทะเลสู่เกาะพิทักษ์หลังสวนมินิมาราธอนครั้งที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับการสนับสนุน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ปากน้ำหลังสวน ท่านกำนันตำบลปากน้ำหลังสวน แขกผู้มีเกียรติและนักวิ่งทุกท่านครับ ผมมีความยินดีครับที่ได้มาเป็น สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งกิจกรรมอันนี้ก็เป็นการรณรงค์แล้วก็ส่งเสริม ให้พี่น้องประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ถือได้ว่าได้จัดมาเป็นเวลาปีเป็นครั้งที่สิบ ภายใต้ความร่วมมือของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร และนายอำเภอหลังสวน ท่านนายก
เป็นที่เรียบร้อยครับ ท่าน ปฐมสาธิตานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้ปล่อยนักวิ่งมินิมาราธอนโดยเฉพาะท่านประธานและก็ท่านนายก พร้อมกันนั้นนะครับพันตำรวจเอกสมชาย
คนวิ่งพลันได้ป้ายมินิไปพบกรรมการเจ้าหน้าที่ในเต็นท์เลยครับน้องเสา ผู้ชายสิบได้ป้ายผู้หญิงครับ
พูดทำไมวะ พิธีกรจะพูดทำไมวะ